สวัสดีค่ะ วันนี้ปอก็จะมาจี้ขี้แมงวันนะคะ ที่เป็นจุดที่เกี่ยวกับภาระนะคะ แบกหามแล้วก็ห่วงค้ำคอให้คุณเฟิร์สนะคะ อันนี้เป็นการจี้ครั้งที่3นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการได้จี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็รีวิวกลับมานี่คือ ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะคะ พอมันมีติ่งเนื้อหรือขี้แมงวันขึ้นมาเพิ่มอีก คุณเฟิร์สนะคะ ก็เลยกลับมาหาปออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาจี้ขี้แมงวันจุดที่ไม่ดีออกซ้ำนะคะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดที่เป็นภาระนะคะ อันนี้เดี๋ยวปอจะแปะยาชา แปะยาชาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ทางร้านจะแปะยาชาให้ก่อน เพราะว่าป้องกันไม่ให้ลูกค้าเจ็บเนาะ ไม่ให้ลูกค้าเจ็บ เวลาทำก็จะสบายชิวๆไปเลยค่ะ นี่เราแปะไว้ ยาชาของที่ร้านเป็นยาชาดีมากเลยนะคะ เป็นยาชาที่สำหรับการร้อยไหมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาทำเราไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บเลยนะคะ <laughs>